ก็สวัสดี Windows Insider ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับอยู่กับ ITBetas เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ Windows 11 Insider Preview Build 22494 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง Build เนี่ย ก็จะมีข่าวดีสำหรับ Windows Insider Dev Channel มาประกาศนะครับ ก็คือเราสามารถทดสอบตัวแอป Android บน Windows 11 ได้แล้วนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาติดตั้ง Amazon App Store นะครับ บน Microsoft Store นั่นเองนะครับ โดยลิงก์เนี่ยสามารถกดเข้ามาจากบล็อกของทาง Microsoft ได้เลยนะครับ โดยข้อกำหนดเนี่ยก็คือเราจำเป็นต้องอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยการตั้ง region เป็น United States นะครับ แล้วก็เราจะต้องมี Account Amazon App Store นะครับ ที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับ ส่วน Preview แล้วก็วิธีการ sideload APK นะครับ เราได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับ Windows Insider Dev Channel นะครับ ที่เราจะได้เริ่มทดสอบการใช้งานแอป Android บน Windows 11 แล้วนะครับ ซึ่งการโหลด Amazon App Store ตัวนี้นะครับ จะทำการติดตั้ง Windows Subsystem for Android มาให้พร้อมกันเลยนะครับ โดย PC ของคุณเนี่ยจะต้องเปิด Virtualization นะครับ บน BIOS แล้วก็ UEFI เนาะแล้วก็ไปเปิดตัวของ Windows Virtualization Platform นะครับ ใน Windows Features ด้วยนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ Windows 11 Insider Preview Build 22494 กันบ้างนะครับ ใน build นี้นะครับก็ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ด้านความเป็นส่วนตัวขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือปุ่ม Microphone นะครับบน Taskbar ของเรานั่นเองนะครับโดยเริ่มจาก build นี้นะครับ 22494 นะครับ เริ่มที่ตัวแอปพลิเคชันของ Microsoft Teams นะครับ เราจะสามารถกดเปิดปิดไมค์ของ Microsoft Teams เนี่ยได้จากตรง Taskbar ของเราเลยนะครับ โดยตัวไมค์ของเราเนี่ยก็จะ sync กับตัวโปรแกรม Microsoft Teams ด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องที่ว่าเราเปิด Microsoft Teams ไว้ในเบื้องหลังนะครับ แล้วเราเผลอเปิดไมค์ทิ้งไว้อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถมากดเปิดปิด หรือว่าดูว่าตัว Microsoft Teams เนี่ยมันเปิดหรือปิดอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเราเอาเมาส์ไปอยู่ที่ปุ่ม Microphone ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขึ้นด้วยนะครับว่ามีแอปพลิเคชันไหนนะครับที่ใช้ Microphone ของเราอยู่นะครับ และก็จะมีขึ้นสถานะไว้นะครับว่ามีการปิดเสียงตัวแอปพลิเคชัน Microsoft Teams อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวฟีเจอร์นี้นะครับจะเริ่มใช้งานที่ Microsoft Teams สำหรับ Work or School Account นะครับ จะยังไม่ใช่สำหรับ Microsoft Teams บน Windows 11 ที่ติดตั้งมาเป็น Pre-install นะครับ ซึ่งในฟีเจอร์นี้นะครับ ในอนาคตอาจรองรับกับแอปพลิเคชันอื่นๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใน build นี้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับ Microsoft กำลังทดสอบนะครับ ให้ Snap Group เนี่ยโชว์นะครับ ในขณะที่เรากำลังกด Alternate Tab นะครับ หรือเวลาเราเข้า Task View นะครับ เริ่มต้นที่ Insider บางกลุ่มก่อนนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับจะคล้ายกับตอนที่เราเลื่อนเมาส์นะครับ ไปวางบน Taskbar นั่นเองนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของ App Settings นะครับ เมื่อเข้ามาที่ Apps แล้วก็ Default App เนี่ย เมื่อเราพิมพ์เข้าไปเพื่อค้นหาไฟล์ type นะครับ ตัว App Setting นะครับจะเด้ง drop down เมนูขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยตัว App Settings นะครับจะเด้ง drop down เมนูขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกด Enter นะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถใช้ URL นี้ครับ ms settings แล้วก็ colon นะครับ install apps เมื่อเราเคาะ enter นะครับ จะเด้งเข้าไปยังตัวหน้า install app ของ App Settings โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปนะครับมีการเปลี่ยนในหัวข้อ sort by เล็กน้อยนะครับ จากที่ใช้แค่คำว่า sort by size นะครับ เปลี่ยนเป็น large to small size นะครับ แล้วก็ small to large size นะครับ เพื่อความชัดเจนในการเลือกหัวข้อ sort by นั่นเองครับ ต่อไปนะครับมาดูกันว่าในบิลนี้นะครับ มีการแก้ไขบั๊กอะไรบ้างนะครับ มีการแก้ไขนะครับ ไม่ให้กล่องข้อความเนี่ยปรากฏขึ้นในเป็น random สถานที่บน taskbar นะครับ หลังจากที่เราสไลด์ในส่วนของ volume battery network icon หรือตรงแถบๆนี้นะครับ จะไม่ปรากฏขึ้นเป็น random ที่บน taskbar อีกต่อไปแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ เมื่อเราเข้า Task View บนเครื่องที่มีหลายหน้าจอนะครับ Background นะครับ ตอนนี้จะเป็น Acrylic ทุกหน้าจอแล้วนะครับ มีการแก้ไขในส่วนหัวข้อ Windows Update นะครับ ให้เหลือแค่ตัว Windows Update โดยตรงนะครับ ในส่วนของ For Developers เนี่ยสามารถเข้าถึงได้จาก Privacy and Security นะครับ และในส่วนของ Recovery นะครับ สามารถเข้าถึงได้จากตัวหน้า System นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ในส่วนของ App System เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าถ้าหน้าจอเรามีขนาดใหญ่นะครับ เขาจะเพิ่ม Space บนด้านซ้ายและด้านขวาของหน้าจอขึ้นมานะครับ จากปกติที่จะอยู่ชิดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ยืดตัวบล็อกเนี่ยไปสุดด้านขวานะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่ม Space นะครับ ทั้งซ้ายขวาขึ้นมาเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในบิวนี้เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรง Taskbar เนี่ย ตัว 5 ไอคอนแรกนะครับ ที่เราไม่สามารถ unpin ได้นะครับ มีแต่ซ่อนไว้เนาะ จะสังเกตเห็นว่าไอคอนนะครับมีขนาดใหญ่นะครับ เฉพาะหน้าจอแรกนะครับ หน้าจออื่นไม่เป็นไรนะครับ หน้าจอที่1เนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องรอแก้ไขในบิวหน้าๆนะครับ แล้วก็มี Insider บางท่านนะครับ ได้มีการ report ว่าไฟบนคีย์บอร์ดนะครับ เช่นปุ่ม Caps Lock นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากที่อัปเกรดเป็นบิวนี้แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Windows 11 Insider Preview Build 22494 นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ และการแก้บั๊กรายละเอียดยิบย่อยอื่นๆนะครับ สามารถอ่านได้จากลิงก์ที่ให้ไว้ใน description เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe ช่องทิ้งไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ